ร้านเนี้ยได้ยินมาว่าอาหารดีนะไปกินกันไหม หรือเดินเดินอยู่แบบบนท้องถนน แล้วก็ชวนเพื่อนคุยเนี่ยร้านเนี้ยเนี่ยได้ยินว่าอาหารอร่อย พูดประโยคนี้นะคะ I've heard that this new restaurant has amazing food คำว่า restaurant ถ้าเบื่อแบบว่าฉันไม่ชอบเสียงนี้ของฉัน ลองอ่านเป็น restaurant สองพยางค์ค่ะ rest แล้วก็ run restaurant restaurant โอเค อ่ะพูดตามอีกครั้ง I've heard that this new restaurant has amazing food. Amazing ไม่พอเลยอ่ะต้องเป็น amazing amazing อ่าเสียงจะสวยขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาริวันอ่ะต่อค่ะประโยคที่สอง She's moving to a different country. She ในที่นี้ก็คือหล่อน She's moving คือ she กำลังจะย้ายไป uh, different city ไปแบบไปทำงานที่อื่นที่จังหวัดใหม่ ที่เมืองใหม่ เนี่ยได้ยินมาว่าปราณีอ่ะเขาจะไปทำงานที่ใหม่ I've heard that she's moving to a different country เป็นการชวนคุยพูดถึงบุคคลที่สามคิดสภาพแบบชวนเรามีแบบ common friend หนึ่งคนเนาะชื่อชื่อมาลีอ่ามาลี <laughs> ชื่อมาลี แล้วมาลีอ่ะจากที่ทำงานที่เดียวกับเราเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ แล้วเราก็เลยแบบชวนคุณเอ่อคุณจรคุยว่าแบบเนี่ยเนี่ยคุณจรได้ยินมาว่ามาลีเขาจะย้ายไปที่ใหม่ I've heard that she's moving to a different country or she's moving to a different city. Country คือประเทศนะย้ายประเทศ แต่ว่า city ก็คือเมืองนะคะ เมืองใหม่จังหวัดใหม่ โอเคไหมอ่ะ I've heard that she's moving to a different city พูดตามด้วยนะคะ ไปดูพยากรณ์อากาศมาแล้วได้ยินมาว่าแบบอากาศมันจะดีมากเลยนะสัปดาห์นี้ ซึ่งแบบมันนำไปสู่การชวนว่าเออไปปิกนิกกันไหม ไปหาอะไรกินนอกบ้านไหม ไปแบบ hang out กันไหม โอเคไหม แต่ว่าก่อนที่จะพูดประโยคชวนอ่ะ สามารถพูดประโยคเกริ่นแบบชวนคุยแบบเนียนๆก่อนได้ว่า I've heard that the weather is gonna be really nice this week. I've heard that the weather is gonna be really nice this week. อีกรอบ I've heard that the weather is gonna be really nice this week. เวลา this weekend, sorry, this weekend weekend นะคะ คือวันเสาร์อาทิตย์ weekend คือเสาร์อาทิตย์ แล้วจันทร์ถึงศุกร์นะคะเรียกอะไร weekday อ่า weekday จันทร์ถึงศุกร์ weekend เสาร์อาทิตย์ This book is a great read. วิหนังสือนี้ดี หนังสือนี้ดี This is a good book อ่านอกจาก this is a good book ยังสามารถพูดได้ว่า this book is a good read คำว่า read ที่เรารู้จักมันแปลว่าอ่านเป็น verb ใช่ไหมแต่มันยังสามารถเป็นคำนามได้ด้วย โดยที่ใช้รูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นเซตมัน a great read a great read คือเป็นเล่มที่ดีเล่มหนึ่ง โอเคไหมคะอ่าเห็นไหมคำว่า read มันไม่ได้มีแค่ความหมายเดียว เรารู้แหละว่าเพื่อนคนนี้เขามีร้านในดวงใจอ่าเราก็อยากจะชวนเขาคุย แล้วก็แบบเผอิญไปรู้มาว่าร้านที่เขาชอบเนี่ยลดราคา เราจะพูดว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินมานะว่า they ในที่นี้ก็คือร้าน ร้านแบบร้านของเขา they อ่า they อ่ะเวลาที่เราพูดถึงแบบบริษัทอื่น พูดถึงร้านต่างๆเนี่ยใช้คำว่า they แทน ใช้คำว่า they พวกเขาทั้งหลาย <laughs> get ไหมเออนี่เป็นแบบความรู้รอบตัวนะ ถ้าใครแบบ get แล้วพิมพ์ they อีกรอบก็ได้นะคะ They're offering offer แปลว่า give นะคะ แปลว่าให้ discounts คือส่วนลด on all products ส่วนลดสำหรับทุกสินค้า ภาษาไทยพูดว่าสำหรับเนาะ ภาษาอังกฤษคือ on <laughs> on all products all แปลว่าทั้งหมด products คือสินค้า อืมอ่ะ พูดรวมกันเป็น I've heard that they're offering discounts on all products. I've heard that they're offering discount on all products. Products ไม่ใช่ product แต่เป็น products products <laughs> อย่าลืมเสียงเรอะด้วย ไม่ใช่ product แต่เป็น pro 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 products ได้ยินมาว่ามันแบบดีมาก is getting great review คำว่า is getting great reviews คือแบบได้ได้รีวิวดีมาก คือถ้าเราอยากจะมีคำนี้ไว้ในแบบคลังคำพูดของเราอะเวลาจำนะคะ ไม่ให้จำแค่คำรีวิวคำเดียว เพราะว่าถ้ารีวิวคำเดียวมันแต่งประโยคยาก แต่ให้จำเป็นเซตเนี่ย คือ is getting great reviews นี่คือการจำเป็นกลุ่มคำ เราจะแบบพูดได้อีกหลายประโยคแบบง่ายมากไม่ต้องคิดเลย เช่น This book is getting great reviews. This hotel is getting great review. This restaurant is getting great reviews. This movie is getting great review. This page is getting great reviews. อะไรอย่างงี้ <laughs> you know อ้าวต่อไปค่ะอ่ะ ไปกันต่อวันนี้มาแบบว่ารัวรถไฟรัวระนาดนะคะ ใครที่ดูอยู่เนาะแล้วอยากที่จะใช้ศัพท์เป็นนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะ ไม่ว่าจะมาดูตอนนี้หรือดูย้อนหลัง พิมพ์คำศัพท์ที่ชอบ พิมพ์ประโยคที่อยากจะใช้นะคะ I've heard that นะแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประโยคนี้ชอบอันไหนที่สุด เล็งซิ การเรียนภาษาคือการเลียนแบบ ศัพท์ที่พลอยให้มา บางคนแบบว่ามันยาวจังเลยค่ะ แต่ถามหน่อยว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไร สื่อสารได้ใช่ไหมอยากสื่อสารได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เรียนแค่ cat dog นะ cat love dog dog love me อย่างเงี้ยสื่อสารไม่ได้นะคะ อีกประมาณ สิบ ชาติเกิดมาใหม่ยังพูดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเรียนแบบง่ายๆ เรียนแบบสนุกสนุกแล้วก็พยายามฝึก บางคนอ่ะอาจจะจำได้ทั้งหมดนะคะแบบความจำดีจำทั้งหมด แต่บางคนแบบจำได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดังนั้นเพราะว่าการการเรียนภาษามันก็คือการฝึกทักษะใหม่ เวลาที่เราฝึกตอนแรกๆอ่ะประโยคบางประโยคมันจะตกคำนั่นคำนี้ออกเสียงผิดบ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่หยุดโอเคไหมคะ เราไม่หยุดแค่ความไม่รู้หรือหยุดแค่ความไม่ได้ เราก็พัฒนาต่อทุกวันอ่ะ